รู้จักกับ Gorr The God Butcher ตัวร้ายจาก Thor Love and Thunder Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหว แล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจทั้งหลายนะครับ ในโลกภาพยนตร์ครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ YouTube Major Group สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆมา ผมจีนวิลไฟเดอร์หยิบอะไรมาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับกับคลิปนี้เราจะมาว่ากันต่อกับเรื่องราวของ Marvel Cinematic Universe ครับ อันนี้เนี่ยคงไม่ต้องกักแล้วก็ไม่ต้องปิดบังอะไรกันอีกต่อไปแล้วล่ะครับ ว่าตัวร้ายของหนัง Thor Love and Thunder หรือว่าหนังในชุดที่ สี่ ของเทพเจ้าสายฟ้า Thor เนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่ชื่อว่า Gorr the God Butcher ครับ ซึ่งได้ดาราอดีตแบทแมนอย่างคริสเตียนเบลมารับบทนี้ครับโดยหนังถ่ายทำไปแล้วพอสมควรนะครับ แล้วเราก็น่าจะได้ดูกันในปีหน้าครับ แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยเราลองมาทำความรู้จักกับตัวละครที่ชื่อแปลกๆว่า Gorr the God Butcher ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับที่มาของ Gorr the God Butcher เนี่ยมีความแตกต่างจากตัวละครของ Marvel หลายๆตัวนะครับ ที่ส่วนใหญ่กำเนิดกันมาตั้งแต่ยุคของแจ็คเคอร์บี้กับสแตนลีย์ครับ แต่ Gorr the God Butcher เนี่ยเป็นตัวละครที่อายุยังไม่ถึง สิบ ปีเลยครับ เพราะปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ครับตามข้อมูลเขียนเอาไว้นะครับว่ากอเกิดมาในดาวเคราะห์ที่ <laughs> เต็มไปด้วยแผ่นดินไหวครับ มีแต่สัตว์ดุร้ายเต็มไปหมด ดาวเคราะห์ที่ว่าขาดน้ำจนทำให้สัตว์รวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวเนี่ยต้องเจอกับความอดอยากครับ และไอ้ความอดอยากที่ว่าก็ไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนยื่นมือมาช่วยเหลือดาวดวงนี้เลยครับ กอก็เลยต้องอาศัยอยู่อย่างยากลำบากครับ เฝ้ามองทั้งแม่ทั้งเพื่อนแล้วก็ลูกของตัวเองตายไปต่อหน้าต่อตาครับ จนตัวของกอเองเนี่ยเริ่มจะสะสมความโกรธแค้นที่มีต่อเทพมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะตอนที่แกรู้ว่าจักรวาลเนี่ยมีเทพคอยดูแลสิ่งมีชีวิตอยู่ในดาวต่างๆครับ แต่ดาวของแกกับเผ่าพันธุ์ของแกเนี่ยกลับไม่เคยได้รับการเหลียวแลเลยครับ ตัวกอเองก็เลยสาบานว่าจะตามฆ่าเหล่าเทพให้ได้ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเทพองค์ใดกลุ่มใดครับ ขอให้เป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่ถือว่าเป็นเทพก็ถือว่าเป็นศัตรูของกอทั้งหมดครับ นั่นก็เลยกลายเป็นต้นกำเนิดของชื่อ Gorr The God Butcher ครับ หรือว่ากอผู้สังหารเทพนั่นเองครับตัวละคร Gorr The God Butcher เคยเปิดศึกกับเหล่าเทพแอสการ์ดอยู่หลายครั้งนะครับ ต่อสู้กับโอดินตั้งแต่สมัยโอดินเป็นหนุ่มๆครับ แถมยังเคยเกือบฆ่าทอมาแล้วครับ ตัวของ Gorr The God Butcher เนี่ยมีอาวุธเป็นดาบที่สร้างมาจากซิมไบโอตครับ สิ่งมีชีวิตต่างดาวไอเผ่าพันธุ์เดียวกับไอเวนอมนั่นแหละครับ ที่สามารถฆ่าเทพเจ้าได้ทุกเผ่าพันธุ์ครับ นอกจากนั้นกอยังได้สร้างสิ่งที่ถือว่าเป็น God Bomb เป็นอาวุธระเบิดร้ายแรงระดับจักรวาลครับ ที่พร้อมจะฆ่าเทพทั้งจักรวาลได้พร้อมๆกันด้วยครับ โดยในการ์ตูนเนี่ย Gorr The God Butcher กับทอเนี่ยสู้กันไปจนถึงโลกอนาคตเลยครับ จนต้องไปเจอกับทอในวัยแก่อะไรแบบนั้นเลยครับ และไอ้ตรงที่ Gorr The God Butcher เนี่ยเคยสู้กับทอจนแก่ในหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุให้แฟนๆ comic เขาเดากันครับว่า หรือว่ารัสเซลโครว์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้หลุดมาว่าจะมาเล่นหนัง เอ็ม ซี ยู จะมาเล่น Thor Love and Thunder เนี่ยจะมารับบทเป็นทอตอนแก่ครับ แต่ตอนนี้ บทของรัสเซลโครว์เนี่ยมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ เจ้าตัวเนี่ยหลุดจากปากตัวเองแบบงงๆครับว่าตัวของรัสเซลโครว์จะมารับบทเป็นเทพเจ้ากรีกอย่างซุสนั่นเองครับจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับ ดี ซี นะครับที่ Marvel ก็มีซุสในแบบของตัวเองอยู่ครับ รายละเอียดเนี่ยใกล้เคียงกับเทพเจ้ากรีกของจริงนั่นแหละครับ คือเป็นเทพสูงสุดของพวกชาวโอลิมเปียอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งในการ์ตูนเคยมีตอนที่ซุสต้องต่อสู้กับโอดีนครับ ตรงนี้นี่แหละครับที่น่าจะสามารถนำเอาเรื่องราวของซุสมาใส่เอาไว้ในเส้นเรื่องของทอได้อย่างไม่ยากเย็นครับ ในเมื่อหนังเนี่ยมีตัวร้ายที่ชื่อว่า Gorr the God Butcher นะครับ มันก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวละครซุสของ Russell Crowe เนี่ยจะออกมาในฐานะหนึ่งในเหยื่อของ Gorr the God Butcher แค่นั้นหรือเปล่าครับ แบบปรากฏตัวออกมาให้กอฆ่าอะไรแบบนั้นนะครับ แต่อย่างน้อยข่าวล่าสุดก็มีการยืนยันแล้วครับว่าบทบาทของ Russell Crowe น่าจะโดดเด่นพอสมควรนะครับ คงไม่ใช่บทแบบแค่มาฮาฮาขำๆเหมือนแก๊งละครเวทีที่มีแมตต์เดมอนเมเลสาแมคคาที่อะไรพวกนั้นแสดงอยู่นะครับ จะเป็นบทบาทที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องอยู่พอสมควรครับ เช่นเดียวกับบทของ Gorr the God Butcher ครับ ที่ดูดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายที่จัดการได้ยากนะครับ ซึ่งดูรายละเอียดแบบนี้ก็อุ่นใจขึ้นมาได้บ้างครับว่าอดีตแบทแมนสุดยอดนักแสดงอีกหนึ่งคนอย่างคริสเตียนเบลพอได้มารับบทเป็นตัวร้ายใน Thor Love and Thunder ก็น่าจะเป็นตัวร้ายที่มีมิติและมีความน่าสนใจไม่น้อยครับแต่ก่อนที่เอามาเล่าทั้งหมดนี้นะครับเกี่ยวกับ Gorr the God Butcher เนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากฝั่งของ comic นะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่ว่า Marvel Studio จะหยิบเอาตะกอนจาก comic ที่เราเล่ากันมาเนี่ยเอามาใช้งานใน Marvel Cinematic Universe ของเขามากน้อยแค่ไหนครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับผมว่าเราเองคนดูเราสามารถเชื่อมือ Marvel Studio ได้แบบสนิทใจครับว่าเขาจะใช้งานคริสเตียนเบลในที่นี้หมายรวมไปถึง Russell Crowe ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมันจะทำให้ Thor Love and Thunder กลายเป็นหนัง Marvel อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันจะต้องคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องไหน คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องไหน เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์และเราทีมงานวิวไฟเดอร์จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ